สวัสดีครับพบกับผมนะครับ KuiperzZ วันนี้เราอยู่ในเกม Banished กันอีกครั้งแล้ววันนี้ part ที่ 5 โอเค เอาเป็นว่าอย่าเสียเวลาเลย ไปดูกันเลยดีกว่า ไปครับ มาถึงต้นปีก็ โอ้โห มาถึง ฟืนน้อยแล้ว เหลือ100กว่าอันเอง ช่างฟืนครับทำ ตอนนี้ โอเค ตอนนี้ มีคนงานว่างอยู่2คน ดูซิว่าเราจะทำอะไรดี อันนี้คือไม่พอ อ๋อ เดี๋ยวเราจะทำ นี่เราจะทำ เจ้านี่ เราจะทำ ไร่ตรงนี้ให้กลายเป็นไร่เชอรี่ เพื่อที่จะเอาเชอรี่มาทำเป็นเครื่องดื่ม ตรงนี้ดูซิ ไม่มีเลย โอ้ ไม่มีเลย แหม สงสัยเราจะต้องได้เพิ่ม เรื่องของ ท่อนซุงฟืนเพิ่มแล้วล่ะครับ เพราะว่า เราจะเริ่มประสบปัญหาเรื่อง ฟืนเราจะไม่พอกันแล้ว โอเค ฟืนเริ่มขาดแคลนเราก็ทำฟืนเพิ่ม ไม่ใช่ปัญหาอะไรอยู่แล้ว โอเค ทำฟืนเพิ่มเนาะ แล้วก็ เดี๋ยวเราสร้างบ้านเพิ่มตรงนี้ ตรงนี้มีที่ว่างแล้ว เดี๋ยวเราจะทำนาตรงนี้แหละ จะได้ง่ายๆ เดี๋ยวเราเอายาวเท่าไหร่ดี อันนี้เขาเท่าไหร่ 8 คูณ 13 โอเค เอาให้ลักษณะเท่าๆกันจะได้สวยงาม <laughs> ตรงนี้มีเขาอีกหน่อย มีเขาเดี๋ยวอีกหน่อยเราจะมีเรา แอะแห่ไม่ใช่ มีเขา เราก็จะเอาเขาเนี่ยแหละมาทำเป็น เขาเรียกว่าอะไร เหมืองเนาะ เหมือง ตอนนี้ ผมยังไม่อยากจะรีบสร้างเมืองเท่าไหร่อ่ะ ยังพอมีหินมีแร่ให้หานี่ไงแร่เห็นไหม มีแร่ให้หาตรงนี้โอเคเลย แต่มันจะไกลไปไหมสำหรับพวกเขา โอ้โอ้โอ้ มีพ่อค้ามา พี่ขายอะไรพี่ขายเหล็กพี่ขายเหล็ก โอ้พี่ขายเหล็กพี่ขายเหล็กโอ้เหล็กอะไรเหล็กอะไรต้องเหล็ก โอ้พี่ขายเหล็กครับผมไม่ซื้ออะพี่บ๊ายบาย โอเค ดูแลส่วนละคนเนี่ยจะได้ เห็นไหม มีประชากรเหลือนี่เราก็ทำส่วนเพิ่มได้ ตรงนี้เป็นบ้าน นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ หินเอ้ยแร่เนี่ยแหละครับที่ มันขาดจริงๆเนาะ หาไม่ได้เลยจริงๆอยู่ไหนหมดเนี่ยอ๋ออยู่นี่ โอ้หมดจริงๆนะเนี่ย นี่ตรงนี้ยังมีอยู่ ตรงนี้มีอยู่ ไม่อยากซื้อครับจากเรือมัน ผมว่ามันดูสิ้นเปลืองเกินไปสำหรับเจ้าสิ่งนี้เนาะ เนี่ยแหละ เดี๋ยวถ้าไกลเกินจะถึงจริงค่อย ทำพวก เหมืองแร่ให้เขาดีกว่า ตอนนี้ผมว่ายัง ไม่คุ้ม กับประชากรแค่ไม่กี่คน อยากได้วัวจริงๆนะครับเนี่ยคุณผู้ชมผมว่าวัวเนี่ย มันจะทำให้หลายๆอย่างของเราดีขึ้นเยอะมาก เยอะมากเลยจริงๆคุณผู้ชม ถ้ามีวัวเนี่ยเราจะได้ทั้งหนังวัวมาทำสัตว์เสื้อ พวกเครื่องนุ่งห่ม เครื่องนุ่งห่มได้ดีขึ้นมากเนี่ยดูไหมเห็นไหม เอาหนังวัวมา ผมยังไม่อยากใช้หนังจากที่ล่าพวกกวางอ่ะเพราะว่ามันยังไม่คุ้ม นะ เอาขนแกะไปก่อนเดี๋ยวละตอนนี้เสื้อผ้าเรามี600กว่าตัว เดี๋ยวเตรียมเอามาอยู่ใน Trading Port เพราะว่าเสื้อผ้าขายดีครับผมเสื้อผ้าขายดี จริงๆเสื้อผ้าขายดีมาก ราคาดีด้วย เพราะมันเป็นที่ต้องการของ เขาอะเนาะ หายากนะถือว่าหายากขนไก่ขนแกะไอ้ขนแกะไม่ใช่ขนไก่ ขนแกะขนแกะ เอาล่ะตอนนี้ มี โอเครับ โอเคมีคน เล่ร่อนมา เราก็ให้มาทำงานสิพี่ มาทำงาน ผมจะให้พี่ทำที่ไหนดีเนี่ย ตรงนี้ปล่อยให้เป็นเขตป่าไป เดี๋ยวผมขยายพี่มาทาง ไหนดี ทางใต้อย่างเดียวเลยเหรอ โอ้ตรงนี้ก็ดีเหมือนกันนะนี่ย้ายเขามาอยู่ตรงนี้เพิ่มดีกว่า เนาะ พี่มาอยู่ตรงนี้รัวๆกันเลยพี่มา พี่มาอยู่ตรงนี้ก็รัวๆเลยมา มาแล้วมาแล้วกุ๊ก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  คนนะไม่ใช่ไก่ <laughs> อ้าว มาอีกแล้ววันนี้พี่มาขายอะไรพี่ผมขอนะวัว โอ้ไก่ไก่ก็ยังดีไก่ก็ยังดีโอ้โหได้ไก่มาแล้วได้ไก่มาแล้ว โอ้400เลยเหรอ ซื้อมา2ตัวละกัน800พอไหมเนี่ย600กำแล้วแย่แล้ว700โอ้พอโอ้โหเกินมา1ทำไงดีทำไงดีเดี๋ยว โอ้ไม่พอเหรอ125เหรอ โอ้สุดท้ายก็เกินมา1เหรอ เนี่ยละกัน เนี่ยเกินมาก็ยังเกินมา1ก็ยังคุ้ม โอ้ โอเคเกินมา1ก็ยังดี2ตัวขอบคุณครับ โอเคเราได้ไก่มาอีก2ตัว เราจะมาขยายฟาร์มไก่กันดีกว่าโอเค ไก่จ้า น้องไก่อยู่ไหนดีน้องไก่น้องไก่ อยู่แถวนี้แล้วกันเนาะ ดูซิขนาดเท่าไหร่ 20 คูณ 20โอเค อยากได้ขนาดเท่ากัน เพราะมันจะใหญ่ แล้ว ไก่จะอยู่ไหนได้ล่ะ โอ้ แย่แล้ว ตรงนี้เป็น เอาละครับ เอาละครับ เอาไงดี เอาไงดี ผม เอาไงดี เอาไงดี นี่เหรอ เกือบแล้ว ตรงนี้เกือบแล้ว เกือบแล้ว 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 โอ้ ตรงนี้เกือบแล้ว เกือบแล้ว ผมว่าตรงนี้แหละใช้ได้ ใช้ได้จริงๆ ทำทางก่อน โอเค โอเค ได้ด้วยเธอ โอ้ มันจะเปลือง โอ้ เอาไปเถอะ ไม่เป็นไร ไม่ถือสาเนาะ <laughs> ถ้าสมมติเรามีเล้าไก่เพิ่มขึ้นมาเนี่ย ยังดีครับ ยังดี ยังมีที่ เรามี ฟาร์มไก่ขึ้นมาอีกที่หนึ่ง เหลือฟาร์มวัว เมื่อกี้ผมก็ลืมออเดอร์วัวไปให้เขาด้วยสิ ครั้งต่อไปเขาจะได้ โอ้ นักเรียนเต็ม เดี๋ยวตรงนี้ต้องมีโรงเรียนอีกที่หนึ่ง เพราะเป็นอีกแหล่งชุมชนหนึ่งเนาะ อยู่ไกลๆกัน ผมว่า ไม่มีแล้วโรงเรียน อ๋อ ไม่มี เนี่ยแหละ ตรงแถวนี้แหละ เป็นโรงเรียน ชักอยากจะได้อย่างอื่นพวก เขาเรียกว่าอะไรอะ เขาเรียกว่า พืช อย่างอื่นเนาะ มาบ้างแล้ว เพราะรู้สึกว่ามันจะซ้ำมาก กลัวจะเบื่อมากเกินไป แต่ตอนนี้เราทำได้อย่างนี้อย่างเดียวก็ ทำไปก่อน นี่มีแค่ไม่กี่อย่าง แอมเชอรี่เนี่ยเราสามารถ เอามาทำเป็น แอลกอฮอล์ เนาะ มันก็สามารถเราไปขายต่อได้อีก ผมว่ามันก็ดูคุ้มนะ เพิ่มคนงานนี่ดีกว่า ตลาด เดี๋ยวรู้สึกว่าตลาดจะขนช้าลงแล้ว แล้วก็ อะไรเพิ่มได้อีกล่ะตอนนี้ หาพืชป่าเหรอ อ๋อ นี่ไง โอเค หาของป่า ปลูกต้นไม้ นี่เดี๋ยวต้นไม้เราเตรียมที่จะ ตัดได้แล้วเนาะ ถางเลย เรียกถางป่า เพราะว่าจะได้มีท่อนซุงมาใช้เยอะๆ โอ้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 เห็นพอดี เห็นพอดี โอ้โห โอ้ ขายโคเหรอ ยังไม่ใช้อะครับ เพราะว่า มันเหมือนเป็นตัวเพิ่ม เพิ่มพวก การผลิตให้มันผลิตง่ายยิ่งขึ้น โอเค ตอนนี้ โอ้ ไม่ได้หรอ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ตรงนี้แล้วกัน เดินผ่านตรงนี้เลย โอ้ รู้สึกจะพร้อมใจกันตายเยอะมาก <laughs> ตอนนี้ โอเค ผมว่าตรงนี้เราเตรียมทำเพิ่มได้ละ ตรงนี้ใกล้ตันละ ก่อนอื่น เช็คที่ทำงาน ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ เดินกัน คุณพี่เป็น builder โอเค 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 โอ้ ทำงานก็ใกล้อยู่นะ แต่เหมือนตรงนี้จะอยู่ไกลหน่อยหนึ่ง ดูสิ ใกล้ตลาดไหม โอเค โอเค ใกล้ตลาดอยู่ เพราะว่ารู้สึกว่าเดี๋ยวเขาจะทำงานไกลเกินไป เกินไปจริงๆครับ เกินไปจริงๆ โอเค เมื่อพี่ทำงานใกล้แล้ว ผมเช็คตรงนี้ต่อ ไหนดูซิว่าพี่เดินงานกันไกลหรือเปล่า โอ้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 อยู่ไกลไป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  ทำงานสักไกลเชียว พ่อคุณเอ้ย บ้านหมดแล้วพ่อคุณโอเค ถ้าทางบ้านจะไม่พอ เครื่องมือโอเคเครื่องมือ500ถ้าทางบ้านจะไม่พอเดี๋ยวผมทำบ้านเพิ่ม ตรงนี้ควรเป็นบ้านดีไหม โอเคควรครับควรเอาละ นี่ พี่นะพี่จะได้ไม่ต้องเดินไปไกล ผมเป็นห่วง โอเค โอ้ตรงนี้มันเป็นภูเขาหย่อมเล็กๆอ่ะมันเสียดายมากเลย เดี๋ยวผมว่าผมจัดการตรงนี้ก่อน โอ้เห็นตรงนี้แล้วหน้าถัง แร่มากโอ้โห ฟินครับฟินฟิน อืมฮึ โอเคตอนนี้เข้าสปริง โอ้สปริง3 ปีแล้ว2 ปีสิ ตรงนี้เสียดายเนาะ แต่ถ้าจะให้เป็นแปลงก็เป็นแปลงเพาะปลูกได้อยู่ แต่ว่านะ ผมขอเก็บไว้ก่อน ตอนนี้ผมของกไอ้พวกนี้ก่อน เชอรี่ทำได้บ้างหรือยัง โอ้ทำได้สบายเลย ทำเยอะๆนะพี่ทำเยอะๆนะพี่ เนี่ยตรงเนี้ยเดี๋ยว <coughs> โอ้ทำตรงนี้แหละ เผื่อไว้เผื่อผมจะทำได้ปะวะ โอเค เผื่อผมจะทำเป็นเหมือง เผื่อที่ไว้ก่อน ยังไม่มั่นใจเท่าไหร่ โอเค อืม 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 ถั่วมันทำอะไรไม่ได้ แต่ก็ กลัวเริ่มจะเบื่อ 2,500 เลยนะ ไม่พอแน่ครับคุณผู้ชม โอเค ผมจะได้เตรียมใจไว้ว่า ต้องรีบเอาแอลกอฮอล์มาละ เพราะราคาก็มีพอสมควรเนาะ แอปเปิล นี่ต้องการแอปเปิลมาก อะไรอีกล่ะ มันต้องใช้อะไรบ้างล่ะ แอปเปิล เบอร์รี่ พีช ปาล์ม wheat ใช่ wheat ใช่ ปาล์ม นี่ เอ๊ะ ปาล์มรู้สึกเอามาขายไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม ใช่ไหม ปาล์มนี่ไง 2,500 เนี่ย ไม่พอเสียใจอะ เสียใจมากเลย อยากได้มาก ไม่พออยู่ดีละมั้ง ใช่ไหม เนี่ย ได้แค่นี้เอง โห ไม่พอ เสียใจ เอาของอะไรมาเพิ่มในนี้ดีล่ะ ทูเพิ่มเป็น ไม่อยากเพิ่มอ่ะ เผื่อแบบมีวิกฤตขึ้นมา หินหมดขึ้นมานี่ผมแย่นะเนี่ย herb ขายดีไหมล่ะ herb 4เหรอ stone แอลกอฮอล์อะ แอลกอฮอล์ ใช่ แอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์ อยากรู้ว่าขายได้เท่าไหร่ เอาไว้สัก100ก่อน แอลกอฮอล์ขายได้8แอลกอฮอล์ได้8ถ้ามีนมนะ รอกันเถอะ สักวันหนึ่งผมจะเอามาขายได้อย่างดีเลย คอยดู ผมจะซื้อให้เกลี้ยงเลย โอเค ซื้อรอบสุดท้ายก่อนไป โอ้โห ขายเนื้อไก่ เนื้อไก่ขายได้3เลยเหรอ น่าสนใจ มีไก่เยอะเดี๋ยวมาขายบ้าง ขายแต่เป็นที่เป็นผลิตผลเรียบร้อยแล้วเห็นไหม เป็นผลผลิตเรียบร้อยแล้ว ไม่ขายอย่างแรก โอเค ไม่เป็นไร เอาละครับคุณผู้ชมก่อนจากไปคลิปนี้เรามาสรุปกันก่อน ประชากรตอนนี้ เนาะ ประชากรตอนนี้มี 170 คน มีคนว่างงานถึง9คน แกะ โอ้ เรามีถึง25คน ไก่ที่เราซื้อไปในช่วง ต้นคลิปนั้น โอ้ ตอนนี้ขยายพันธุ์ได้ถึง10ตัวแล้ว ตอนนี้ธุรกิจ เชอร์รี่ แปรรูปของเราก็ไปได้ดีขึ้นเยอะเลย นี่ มีฟาร์มขนาดใหญ่ขึ้น ทำเป็นเชอร์รี่ แล้วก็ วางแผนที่จะขยายอาณาเขตมาถึง บริเวณที่ราบด้านซ้ายมือของเมืองตรงนี้อีกหน่อยหนึ่ง ตรงนี้อาจจะเป็นเหมืองหรือไม่ก็อะไรสักอย่างเนาะ ก็กะๆไปก่อน เพราะว่าตรงนี้มีเขาปิดล้อมเราต้องอ้อม ส่วนทางนี้เรามีปัญหาตรงที่ว่า นี่มีเขาลูกน้อยๆ ขวางทางเดินเราเล็กน้อย แต่ตรงนี้นี่เห็นไหมครับว่ามันมีแร่อยู่ บ้าง เราก็ต้องข้าม ตรงนี้อาจจะเป็นฟาร์มเล็กๆ น้อยๆ เพื่อที่จะมาเป็นจุดใหญ่ๆตรงนี้ แต่ศูนย์กลางเมืองก็ยังอยู่ที่เดิมครับ คือตรงนี้ ตอนนี้เรามีตลาดถึง2จุดแล้วตอนนี้ นะ โดยรวม โอเคเนาะ โอ้ มีคนงานเพิ่มถึง10คนแล้ว คนเหลือเยอะเวอร์ คนเหลือเยอะเวอร์มากครับ เอาล่ะ คลิปหน้าเราจะได้มีอะไรไง เนาะ เอาละครับ เจอกันไว้สำหรับคลิปหน้า เจอกันใหม่เนาะ สำหรับคลิปนี้ ครับผม KuiperzZ กับเกม Banished ต้องลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คราวหน้าครับผม สวัสดีครับ